สวัสดีครับ พบกับเจมส์กันอีกแล้วในช่องpiyakan เย้ครับผมสำหรับ recap วันนี้นะครับ เรียกได้ว่าโชว์เนี้ยอาจจะเป็นโชว์หนึ่งที่เจมส์ชอบที่สุดในการ recap มาทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือโชว์อาวรณ์กับถ้าเธอรักฉันจริงนะครับ ที่ mash up กันนะครับ โดยวง Three Man Down แล้วก็วง Polycat นั่นเองนะครับผมเกิดขึ้นใน Leo ใน part ของ
Playroom.
นั่นเอง ทั้งสองวงนะครับผมเป็นวงที่เจมส์ชอบมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะ part ของ vocal นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ณะแล้วก็กิตเดี๋ยวยังไงเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าที่เจมส์พูดไปตอนต้นน่ะจริงหรือเปล่านะครับไปชมกันเลย เปิดด้วยอาวรณ์ ที่ก็เป็นเวอร์ชันเหมือนปกติ
ทุกปีตอนนี้ที่เธอให้เดือน
สิ่งใดเหมาะสมเป็นของขวัญให้เธอ
ไม่อีกแล้ว ไม่มีปีไหนที่เธอจะฉัน
ชอบการร้องหน่วงมาตะแกะแบบเหมือนอารมณ์ laid back ไม่มีปีไหนทำให้รู้สึกว่า cool เท่มากๆเลยครับ
แค่ร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังอีกแล้
เสียง background คือแข็งแรงมาก
ว ฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขา
อ่ะเข้าเพลงกิจแล้วนะ
ไป ทุกวันยังคิดถึงเขา
ฉันชอบบุคลิกเขาอะยังคิดแบบเป็น inner ที่บวกทั้งอยู่ในเพลงแล้วก็เป็นตัวเองไปด้วยอะน่ารักดี
คิดถึงเขาทั้งที่เธออยู่กับฉันฉันใจร้ายแบบนี้ก็
แล้วก็ค่อยๆ blend มาที่เพลงที่สอง
อยากให้เธอไปเจอคนที่ดี
ถ้าเธอรักฉันจริง
ได้โปรดทิ้งฉันไป
คือมันเนียนมากเลยอะครับ
ฉันไป ให้ไกล ได้โปรดฉันไว้เลย
ทั้งสองคนคือเท่มากเลยอะ
เมื่อเธอลืมแฟนเก่าไม่ได้แต่ฉันไม่ควร
รู้สึกว่า production ดีมากเลยอะครับผม setting ดนตรีที่กระชับแผงคอรัสที่แข็งแรง แล้วก็mood and tone ในคลิปอะมีความแบบเป็นเหลืองแดง เป็นสีประจำของ Leo แต่ว่าโทนที่เกิดขึ้นจาก setting อะทำให้เรารู้สึกเหมือนโชว์ของแซมคิม
I want you, baby, I want you,
แล้วก็แบบ blend กลับมาเพลงแรกอย่างไวเลยอะ
you, baby, I want you.
You เอ๊มีเปลี่ยนสีด้วยตามเพลง เหลืองกับแดงประมาณอย่างนั้น
ทุกที่ที่ฉันพยายามมองหน้าเธอแต่สุดท้ายคนของเธอกลายเป็นเขา
เอ๊
เสียงของเธอบอกรักฉันในทุกคืนตื่นขึ้นมาฉันก็ลืม
แล้วก็เป็นเบนสี
แต่เขา ภาวนาเพียงให้ลืมแต่สุดท้ายก็ไม่ลืมยังคิดถึงเธอ ฉันพูดเองเป็นฉัน
รู้สึกว่าอยากฟังเล่นสดแล้วอะอะไรกันเนี่ย <laughs> รูปคือกระชับจับใจมากบอกเลยจับใจจู มันทำให้คนฟังอะ interact ตลอดเวลาว่าเฮ้ย pattern จะเปลี่ยนเมื่อไหร่เพลงจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ดนตรีจะ peak ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้ความน่าสนใจอะอยู่ในเพลงตลอดเวลาแล้วคนฟังอย่างเราอะก็ตั้งใจฟังแบบประทับจิตอะ <laughs> แล้วก็ชอบพี่ณช่วงนี้มากๆเลยครับที่เหมือนระหว่างที่กิดร้องอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนจะเข้ามาประคองเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้กินซีนกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะวันสำคัญที่คงเป็นคนเดิมที่คนสำคัญที่ต้องนั้นเปลี่ยนความรักของเธอยังคง
outfit คือดีมาก
คน
คือแต่งตัวแบบเท่มากๆนะครับผมชอบมากๆเลยแล้วมีเสน่ห์ทั้งคู่เลยอะครับ
ไม่นานเปลี่ยนแต่ใจของฉันยังคงเป็นคนเดิมเธอแค่ไหนเธอไม่เปลี่ยน
ของฉัน แค่ไหนเสียงสูงบางแบบนี้คือหาได้ยากในนักร้องผู้ชายไทยมากๆเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพี่น้าเป็นคนจัดการเสียงได้เก่งมากๆคนหนึ่งเลยมีความ rare item
จากเธอ มันจะทนไม่ไหวฉันรู้ว่าเธอจะยังแค่ไหน
มันจะทนไม่ไหว
เราคนที่เธอรักสักแค่
เอ๊
ฉันยังเอา
ถือไมค์เท่มากถืออย่างเงี้ย
To let go
ว่าเธอดีใจแค่ไหน
เวลาที่เธอได้รับดอกไม้ การของความรักกว่าใคร แต่คนที่เขาบอกจะไม่ใช่ตัวฉันหรอกจำไว้
โอ้อินมาก
ว่าทุกที
ขนลุก
ฉันยังคงมีแต่เขาในใจฉันยังคงมีแต่เขา
ตั้งจิตตาปรือแล้วอะอันนี้คือรู้เลยว่าองค์ลงแล้วองค์ที่แบบว่าใน feeling เพลงจริงๆที่เป็นเพลง original อะมาถึงองค์เขาแล้วนี่พูดเลยแล้วก็แบบคงมีแต่เขาแบบอย่างนั้นเลย
ทุกทีที่ฉันกอดเธอไว้ฉันยังเหงา มันจะทนไม่ไหว
อ้า
เธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไว้
เฮ้ย ทั้งสองคนคือแบบ high note พร้อมกันน่ะจะไม่ว่า แบบสุดมากชอบตรงนี้ของพี่ณมากรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นเสน่ห์ที่แบบดีที่สุดที่เราจับได้จากการเป็นนักร้องของพี่ณเลยอันนี้คือแบบ หมอบจริงๆแล้วก็จะเสริมนิดนึงนะครับผมว่าเพลงอาวรณ์นะครับตอนที่ high note อะใน original จะประมาณแบบจะออกแนวไหลๆนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยมันเป็น live show อะเขาก็เลยเหมือนทำให้ high note เมื่อกี้พุ่งไปเลย แล้วก็เป็นอารมณ์แบบ battle กับกิจเล็กน้อยมันเป็น ad-lib ที่ grand มากๆมันฟังแล้วมันดูอินเตอร์มากๆตรงนี้ฉันชอบมากๆเลยของกิจเองอ่ะก็เป็นแบบเสียงเต็มที่พุ่งพุ่งไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอีกเดี๋ยวฟังกันต่อ
ได้โปรดฉันยังรออยู่ Baby I want to let go รู้ว่าเธอ่ดีใจแค่ไหน
นี เบลสุด
ไว้เล
เอ
ย อยู่กับฉันเลยคนที่มัน
เลย
แบบฉันไม่มีคู่ ไม่รับความรักจากหัวใจที่
แบบ
คนที่เธอรักสุด
เลือกไม่ถูก เลือกทีมไม่ถูก
เวลาที่เธอได้นับบอก
ได้ คือโหดมาก คือเต้ากิจเธอโหดมากๆ คือกิจนี่คือเป็นนักร้องรุ่นใหม่คนหนึ่งที่แบบร้ายกาจอะมีความร้ายกาจในนั้นน่ะ แล้วมันเป็นความร้ายกาจที่เหมือนแสดงออกโดยที่ไม่ได้พยายาม present มากอะคือมันออกมาจาก feeling ของอารมณ์ของ vibe เพลงจริงๆ
แต่พอคำว่ารักหมดไป
เอ้
คนที่เขาบอกจะไม่ใช่ตัวฉันหรอกจากไป
ชอบเต้ากิจทำอย่างเงี้ย เบลอเก็บ ad-lib ด้วย พี่นาคือดีมากเลย เครียด ฟังแล้วเครียดเลย โหดมาก ปังมาก ต้าเดี๋ยวฟังต่อ Yeah
Baby, I want you.
Baby I want you คือเล่นไลฟ์ขนาดเนี้ยแต่ว่ายังมีการเก็บ detail โหดมากเลยนะ
Baby, I want you.
อ้าววู้ฮู้ yeah
Baby, I want you. Baby, I want
เตาเกตแบบ ฮู้ เนี่ยคือฟังแล้วไม่องค์ลงยังไงไหวอ่ะหายสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงได้อวยยศขนาดนี้ตอนต้นคลิปนะครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าโชว์นี้คือดีที่สุดสำหรับเจมที่เจมได้ recap มาจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มาฟังอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับผมคิดยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมสำหรับเจมคือแบบว่าเต็มอิ่มมากๆคือมันเป็นโชว์ที่เต็มไปด้วยความกระชับของดนตรีความแน่นของ background แล้วก็การร้องที่แบบว่าเทพอะทั้งเทพและโหดในขณะที่เป็นเพลงร็อกผสมผสานขนาดเนี้ยแต่ว่าทั้งสองคนก็คือโชว์ skill ได้อย่างแบบว่าไม่แพ้กันเลยจริงๆนะครับผมแน่ทำไมถึงได้บอกว่าเนี่ย part ร้องเราชอบมากๆเลยในสองคนนี้ก็คือแบบตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าทั้งสองคนนะครับผมใช้ skill ของตัวเองที่มีได้อย่างเต็มที่ถูกที่ถูกทางมากๆเลยนะครับผมสุดยอดยังไงก็ขออนุญาตจบ recap เพียงเท่านี้นะครับผมฟินมากๆก่อนจากกันวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe คอมเมนต์ต่างๆที่ทำได้นะครับผมในช่อง piyakan นิดนึงนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับรับรองว่าโชว์อื่นก็ปังแน่นอนนะครับผมไม่แพ้กันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ก็ good night นะครับบ๊ายบาย